สบายดีสบายดีทุกคนเนาะเมื่อนี้กับทั้งเฮากับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปงานดองอีกพี่น้องเลยเมื่อนี้กับพอดีว่าทั้งเฮ้าอะไรเองมากกับเห็ดกินเต่เศร้าพี่น้องแต่ว่าเมื่อนี้กับสีได้ถ่ายทําท,ทั้งงานดองให้พี่ใหนน้องได้เบ่งได้ส้มกันเนาะแต่ทั้งไก่ไทยทั้งอื่น หรือว่าอยู่ทั้งฟังไทยทั้งต่างประเทศยังส่เนาะบ้านอื่นเมืองอื่นยังสิพี่น้องมาบึงดองแต่ละบ้านแต่ละเมืองนะพี่น้องเนาะก็อาจสิบคือกันบันไดเนาะฮิตพ,พรมก็เพนีก็แตกต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆเนะาะอันนี้ก็ได้ถ่ายทําให้พี่น้องได้บึงได้สมกันก็ลายคนมากหนารายตาพี่น้องเลยมาห่วงงานเนะาะทางเอฟซีเพิ่นก็นขอมาจากเห็นหน้าน้องตี้มาท่านนะเมื่อน,นี้ก็ได้ถ่ายทําให้เบึงกันพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้กะกำลังมาผูกแขนคนพี่น้องเลยเนะาะกะแขกกำลังหลังมาแต่ว่าทั้งเฮานี่กัเป็นเคยคือนเก้ามอนี้พี่น้องมาเห็ดยู่เห็ดกินเต๊ตีหนึ่งมันนี้ตื่นจะเศร้านะหนาก็ยังปริทันในล่างใช่ไหพี่น้องเลยอโอเคเพื่อประสีเวลาไปเบึ้งไปส้มกันเลยพี่น้องเนาะไปเบึงภาพบรรยากาศอยู่ทั้งเพื่อนจะา้าเพื่อน ใส่ชุดเช้าได้ไหมเนาะเมื่อนั้นใส่ชุดอีดังไหเอ้อเมทัลกันไหมได้เม่เทัลไงตาโบปล่อยลูกสาวแล้วช่วงนี้ ที่เป็นหม่องเห็ดกินพี่น้องเนาะเรียกว่าห่องพัวคนกะกำลังหลังมาล่หลายน้องซีเพิ่นไปเสิร์ฟแขกเลย มากับพ่อมาเนาะชัตวลายโอ้ป้าบ้านเขาเนี่ยเป็นสินอโกอบแกงใส่ถุงไว้เนาะพอได้ย้ายแขกมาห่วงงานส่วนหลายเพื่อนก็สิบวนั่งกินหรอกเนาะเพืดอเพื่อนบนน่งกินค่ะเอาให้เมีเงินเยอ,อะบ้ไหม ต้นแต่กระเป๋ากระเป๋า,ทปาโทเลซับ <c oughs> เข่าแตรน,นั่งเทเลซับนี่กระเป๋าต้นเดี๋ยวนี้พี่น้ำน้ำเหียไม่ใหญ่ <c oughs> ไวัรุ่นมีแต่โทเลซับแนะไวัรุ่น เนาะคนกับซีโปไลาปไปเนี่ยสามบอดเพได้พี่น้องเลยเนาะสามงานว่าเช่นทางบ้านโคกป่าวายเราเนี่ยมีสามงานคู่หนึ่งกับซีเป็นไวทองครับไม่รุ่นแน่พี่น้องเลยเอากันเนาะกับไ่ได้รุ่นลาวข้าเดียวกันดอกนเนาะรุ่นรุ่นแก่ครับรุ่นน้อย ก็จันทาเป็นมาใช่ก่อนอันนี้เพื่อนจีตักแกงจะถุงไว้เพราะว่าแขกเนาะเป็นเมยิ่งอย่างสี่มาเพื่อนกับบุคยนางกินเนาะทั้งถาดทรายเพื่อนนี่กับสีนั่งโต๊ะนางตังเนี่ย

cho xào hai ý oh, ủa cho xào cho xào hay thôi phù má phụ cần uống nè เรเห็นแต่เหิงได้ลูกแล้วบ้าบ่ะเนี่ย